เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณไฮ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  เอา
ไอหัวอยู่ข้างนอกหัวอยู่ข้างนอก
ผมผม ผมอิบผมอิบแล้ว อ๋อ สองตัวสองตัวคุณไซ ข้างบนข้างบน
เหล็กตัวนึง
เออข้างหลัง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  โอ้โหคอมโบ
เออ
เออไม่
โดนอุ้มโดนอุ้ม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยติดติดติด
เฮ้ย
ไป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 เรา
เฮ้ยเดี๋ยว
เราเราโดนตามเยอะมาก อะ ไม่โอเค ผมขอโทษทุกคนผมทำดีที่สุดแล้ว เฮ้ย อย่ามาจับ อย่ามาทัดโอ้ แอมมาโลน